พลอยพี่กลับมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่ไปรอที่รถนะ
ค่ะ
พลอย
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะพลอย ตลอดสามปีที่ผ่านมา พี่ดูแลพลอยมาดีตลอดกับไอ้หมอนั่นแค่สามวันอ่ะ พลอยถึงกับต้องบอกเลิกพี่เลยเหรอ
พี่ต้องเข้าใจด้วยนะ ว่าสามปีที่หนูต้องนั่งมอไซค์เก่าๆของพี่อะ กับสามวันที่หนูได้นั่งรถเบนซ์สบายๆอะ อารมณ์มันต่างกัน มันคนละเลเวลนะ
แต่พี่ก็พยายามอยู่นี่ไง ทุกวันนี้ พี่ทำงานวันละยี่สิบชั่วโมง อีกไม่นานหรอก พลอยอยากได้อะไรอ่ะพี่ก็ซื้อให้ได้ แต่ขอแค่พลอยอยู่กับพี่ต่อได้ไหม
ทำงานยี่สิบชั่วโมง แล้วพี่จะมีเวลาให้หนูไหม ถ้าพี่ไม่มีเงิน พี่ก็ออกไปทำงานสิ จะสะเอะมามีความรักทำไม ถือว่าหนูขอเถอะนะ พี่ปล่อยหนูไปเถอะ
พลอยแน่ใจใช่ไหม ว่าเขาจะรักพลอยขนาดนั้นน่ะ
แน่ใจสิ พี่รู้ไหม ตอนเนี้ย หนูไม่ต้องจ่ายค่าเช่าห้องเองแล้วนะ เวลาจะออกไปข้างนอก หนูก็ไม่ต้องไปนั่งรอรถเมล์ แล้วที่สำคัญนะ เวลาหนูอยากซื้ออะไรอ่ะ หนูก็ไม่จำเป็นต้องดูราคาอีกแล้ว ชีวิตหนูตอนเนี้ย มันโคตรจะมีความสุขเลย
พลอยแน่ใจนะ ว่าเขาจะรักพลอย มากกว่าที่พี่รักพลอย
รักเหรอ รักแล้วมันกินเข้าไปได้ไหมล่ะ ดูสภาพพี่ดิ สกปรกก็สกปรก ตัวก็เหม็น หนูได้กลิ่นแล้วอยากจะอ้วกอ่ะ หนูขอเถอะนะพี่ พี่เลิกยุ่งกับหนูสักที หนูไม่อยากให้เขาต้องเข้าใจผิดอีกแล้ว
เขาก็แค่รวยกว่ามันมีอะไรน่าอิจฉาวะ
บางทีอ่ะ กูก็อิจฉาเขานะเว้ย แค่ รวยเฉยๆอ่ะความรักก็วิ่งเข้ามาหา แล้วนี่มึงดูกูดิ ทำงานแทบตายขนาดหมายังไม่มองเลย
เอาหน่าเพื่อน ไม่เป็นไร ยังไงกูก็อยู่ข้างมึง กูเชื่อนะว่าสักวันอ่ะมึงต้องประสบความสำเร็จ สู้ๆนะเว้ย
มอไซค์คันหนึ่งค่ะ
ครับครับ
ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับคุณต้า
เช่นกันครับ
มีนา เดี๋ยวเราอะไปหาของอร่อยๆกันกินนะ แล้วคืนนี้ไปกินของหวานห้องพี่นะ
พี่หมิง นี่มันอะไรกัน อีนางนี่มันเป็นใคร ชอบแย่งผัวชาวบ้านมากใช่ไหม
มีนา เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
พลอย เธอทำบ้าอะไรเนี่ย
พลอยต่างหากที่ต้องถามพี่ ว่าพี่ทำบ้าอะไรกับอีนางนี่ อยากโดนมากใช่ไหม
หยุด
ไม่พลอยไม่หยุด
ไม่หยุดใช่ไหม กูรู้นะ ว่ามึงอะอยากได้เงินมากใช่ไหม นี่ แล้วไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตกูอีก ไปไหมนะ
ค่ะ พี่ต้า
มาแล้วคลาส
หมาก็ช้าหนูร้อนไปหมดแล้วเนี่ย
เชิญครับ ไปไปกันที่รัก พันสองพันสามพันสี่พันห้าพันห้าพันหนึ่งห้าพันสอง
ทำไรอ่ะพี่ต้า
พี่กำลังนับเงินเก็บของพี่อยู่ พลอย พี่สัญญานะ ว่าถ้าพี่เก็บเงินครบเมื่อไหร่ พี่จะไปขอพลอยแต่งงานนะ
อืม พี่ต้า เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม หนูขอโทษนะ ที่เคยทำไม่ดีกับพี่ไว้อะ
หนูเป็นคนบอกพี่เองไม่ใช่เหรอ พี่มันจน เงินเดือนก็น้อย จะให้พี่กล้ามีความรักได้ไง
ตอนนั้นหนูยังเด็กอะ หนูก็เลยไม่ได้คิดหน้าคิดหลังก่อนพูด ที่จริงความจริงใจและความทุ่มเทของพี่ต่างหาก ที่มันมีค่ากับหนูอะ หนูมันโง่เองอะหนูขอโทษนะ
ขอโทษเหรอ พลอยจะมาขอความเห็นใจอะไรจากพี่ตอนนี้ ตอนที่พี่เสียใจอ่ะ พลอยไปอยู่ไหนอ่ะ ตอนที่พี่ร้องไห้อ่ะ พลอยก็ไม่เคยอยู่ข้างพี่ และตอนที่พี่ลำบากมากที่สุดอ่ะ พลอยก็ไม่แม้แต่จะหันมามอง ฝันไปเถอะนะว่าพี่จะเอาคนหน้าเงินอย่างเธอมาทำเมีย
เดี๋ยวก่อนพี่ต้า หนูขอละ
ขออะไรล่ะชาติเนี้ยขอไม่เจอคนอย่างเธอยังดีสักกว่า
แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้วคนที่เธอหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตาย เพราะคนที่ปลูกเอาไว้ มาทิ้ง